ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นได้เพียงไม่กี่วันครับ แต่เชื่อไหมครับว่าดีลใหญ่ ๆ หลายดีลได้เกิดขึ้นแล้ว และอีกหลายส่วนกำลังเร่งดำเนินการกันอย่างเข้มข้น แน่นอนว่าเราจะได้เห็นการโยกย้ายทีมอีกจำนวนมากจนกว่าจะปิดตลาด แต่ในวิดีโอวันนี้ทันเกมลูกหนังจะพาทุกคนไปส่อง สิบสอง ดีลอันร้อนแรงที่เริ่มขยับ และบางดีลก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องทันเกมลูกหนัง วันนี้เราจะมาอัปเดตตลาดหน้าหนาวแบบจัดเต็ม ใครย้ายไปไหน ใครกำลังเจรจา ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ก่อนจะไปรับชม ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ และสำหรับน้องๆเยาวชนครับ ดูการย้ายทีมของเหล่านักเตะอาชีพไว้นะ บางครั้งความสามารถอย่างเดียวไม่พอ แต่ความสำคัญมากคือโอกาสและจังหวะชีวิต จงเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ เมื่อโอกาสมาถึงเราจะได้คว้ามันไว้ได้ครับ หนึ่ง. ชองกาเนล และฟรานซิสโก แอเชบี เริ่มกันที่กองหลังชาวโปรตุเกสอย่างชองกาเนลครับ เขากำลังเตรียมตัวกลับมายุโรปอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้ หลังจากย้ายไปอยู่กับอัลฮิลาลในซาอุดีอาระเบียเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาจะออกจากตะวันออกกลางแน่นอน โดยมีทีมเก่าอย่างอินเตอร์มิลานเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่กำลังเจรจาปิดดีลอย่างรวดเร็วครับ แม้จะมีข่าวว่าบาร์เซโลนาแอบสนใจอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมครับ ที่น่าสนใจคือดีลนี้อาจจะเป็นการสลับตัวครับ เพราะฟรานซิสโก แอเชบีปราการหลังวัย สามสิบเจ็ด ปีของอินเตอร์ ก็กำลังเจรจาย้ายไปอัลฮิลาลเช่นกัน โดยมีไซมอน ซากิ กุนซืออัลฮิลาลที่มีชื่อพ้องกับอดีตนายเก่า สนใจดึงตัวไปร่วมงานกันอีกครั้ง เพื่อสานต่อความสำเร็จครับ สอง. ฮาวิ อีเลียต ข้ามมาดูฝั่งพรีเมียร์ลีกครับ ฮาวิ อีเลียตแข้งลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันถูกยืมตัวไปเล่นกับแอสตันวิลล่ากำลังตกเป็นเป้าหมายของชาร์ลอต เอฟ ซี จากศึก เอ็ม แอล เอส ครับ ชีวิตในถิ่นวิลล่าพาร์คของอีเลียตไม่เป็นไปตามหวัง เขาได้ลงเล่นเพียง เก้าสิบหก นาที และหลุดจากทีมตั้งแต่เดือนตุลาคม ชาร์ลอตเสนอสัญญายืมตัว หก เดือนเพื่อให้เขาไปหาประสบการณ์ก่อนกลับลิเวอร์พูลจบฤดูกาล แต่ดูเหมือนเจ้าตัวจะยังไม่อยากข้ามน้ำข้ามทะเลไปสหรัฐในตอนนี้ครับ สาม. จาโกโม รัสพาโดรี ในอิตาลี เอ เอส โรม่ากำลังรุกหนักเพื่อเซ็นสัญญาจาโกโม รัสพาโดรีจากแอตเลติโกมาดริดครับ กองหน้าชาวอิตาลีรายนี้เพิ่งย้ายไปสเปนเมื่อซัมเมอร์ แต่กลับได้ลงตัวจริงแค่เกมเดียว โรม่าเสนอสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาย ซึ่งคาดว่าดีลนี้จะเสร็จสิ้นเร็วๆนี้ครับ เพราะเจ้าตัวอยากกลับบ้านใจจะขาดครับ สี่. วาเลนไทน์ คาโบนิ ดาวรุ่ง ยี่สิบ ปีของอินเตอร์มิลานอย่างวาเลนไทน์ คาโบนิ ที่ตอนนี้ยืมตัวอยู่กับเจนัวกำลังจะถูกดึงตัวกลับและส่งไปที่ราซิ่งอาเวลาเนดาในอาร์เจนตินาครับ ดีลนี้คุยกันง่าย เพราะประธานสโมสรราซิ่งคือดิเอโก มิลิโต ส่วนรองประธานอินเตอร์คือฮาวิแอร์ ซาเนติ สองตำนานที่สนิทกันมากทำให้การเจรจาราบรื่นสุดๆครับ ห้า. อันตวนเซเมนโยและออสการ์ บ๊อบ นี่คือดีลใหญ่ครับ อันตวนเซเมนโยปีกฟอร์มแรงของบอร์นมัธกำลังจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ด้วยเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาทำให้เป๊ปกวาดิโอลาปิดดีลได้ไม่ยาก และการมาของเซเมนโยส่งผลกระทบโดยตรงต่อออสการ์บ๊อบที่เตรียมถูกปล่อยตัวไปให้โบรุเซียดอร์ทมุนด์เพื่อหาโอกาสลงสนามหลังจากโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้งครับ เจมส์แมคกาตี้ เด็กสร้างอีกคนของซิตี้อย่างเจมส์แมคกาตี้ที่ย้ายไปนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อซัมเมอร์ แต่ได้ลงตัวจริงนัดเดียว ก็กำลังมองหาทางย้ายทีมครับ โดยมีสตราสบูร์กให้ความสนใจ รวมถึงเชลซีและทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกที่กำลังจับตามองมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้อยู่ครับ เจ็ด อาเธอร์ อัตตา ฟูแล่มเริ่มเปิดฉากเจรจากับอูดิเนเซ่เพื่อคว้าตัวอาเธอร์ อัตตา มิดฟิลด์ตัวรับวัย ยี่สิบสอง ปี ด้วยเงินข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านยูโร แม้อูดิเนเซ่เพิ่งซื้อขาดเข้ามาและไม่อยากขาย แต่เงินก้อนโตนี้อาจจะทำให้ทีมจากอิตาลีต้องยอมใจอ่อนครับ แปด กาบิโก ที่บราซิล ซานโตสกำลังสร้างทีมสุดแกร่งครับ หลังจากที่เนย์มาร์ประกาศอยู่ต่ออีกปี พวกเขาก็เตรียมดึงตัวกาบิโก กองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีจากครูเซโรกลับสู่สโมสรเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แฟนๆซานโตสเตรียมเฮได้เลยครับ เก้า อาเมียร์ริชาร์ดสัน กองกลางทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่าอย่างอาเมียร์ริชาร์ดสัน เตรียมเก็บกระเป๋ากลับไปอยู่กับนีสในฝรั่งเศสครับ หลังจากเพิ่งย้ายมาฟิออในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ดูเหมือนการกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิดจะเป็นทางเลือกที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ครับ สิบ โนอาแลง ปิดท้ายด้วยโนอาแลงของนาโปลีครับ แม้จะย้ายมาด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโร แต่ฟอร์มการเล่นกลับน่าผิดหวัง ลงตัวจริง เจ็ด นัด ยิงได้แค่ประตูเดียวและไม่มีแอสซิสต์เลย ตอนนี้กาลาตาสรายยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยสัญญายืมตัว หก เดือน ซึ่งถือเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากสำหรับปีกชาวดัตช์วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือ สิบสอง ดีลที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างหนักในตลาดเดือนมกราคมนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่าใครย้ายไปแล้วจะรุ่ง หรือใครตัดสินใจพลาด คอมเมนต์มาคุยกับผมได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ เพราะฟุตบอลมีอะไรมากกว่าที่คุณเห็น วันนี้ทันเกมลูกหนังต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า และถ้าชอบบทวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ